ข่าวนี้เนี่ยเป็นที่ฮือฮาอย่างมากเลยนะคะ หลังจากมีคนเนี่ยไปขุดพบน้ำบาดาลที่มีรสชาติคล้ายโซดา ที่อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยจนกลายเป็นขุมทรัพย์ทางธรรมชาติ ล่าสุดได้รับการยืนยันแล้วนะคะว่าน้ำที่ไปขุดพบเนี่ยเป็นน้ำคุณภาพดี เทียบเท่าน้ำแร่จากฝรั่งเศสเลยค่ะ ว่าแต่จะอยู่พิกัดไหนต้องตามไปเปิดขุมทรัพย์นี้ให้ถึงที่ค่ะ
มันไม่เป็นไรแน่นะ
เข้ามาเนี่ยพอเริ่มน้ำเริ่มเปลี่ยนสี
นี่แหละค่ะจากกรณีที่มีการขุดเจาะบ่อบาดาลแล้วปรากฏว่าเจอน้ำที่มีรสชาติคล้ายกับโซดา คือมันมีความซ่าติดลิ้น แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ สามารถดื่มกินได้ พิกัดอยู่ที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาเชิงคีรี อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย นี่เป็นบ้านพักของพันโทคเนศรักวุ่น เป็นข้าราชการบำนาญวัย หกสิบสอง ปี ซึ่งก็ได้มีชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ พากันเข้าไปทดลองดื่มกินกันหลายคนนะคะพร้อมกับตั้ง
มันไม่เป็นไรแน่นะ
เข้ามาเนี่ยพอเริ่มน้ำเริ่มเปลี่ยนสีเนี่ย
ข้อสงสัยว่า อาจจะเป็นน้ำแร่คุณภาพเทียบเท่าระดับโลก
โซดามันจะแรง
เหมือนกับที่พบในพื้นที่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปพิสูจน์ตรวจสอบ และล่าสุดก็มีความคืบหน้าค่ะคุณผู้ชม นายสุดใจวงชารีนะคะเป็นผู้อำนวยการกองมาตรฐานคุณภาพน้ำบาดาลก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าวนะคะว่า ผลการเก็บตัวอย่างน้ำบาดาลโซดาที่จังหวัดสุโขทัยเขาเอาผลเนี่ยไปวิเคราะห์แล้วนะ
เข้ามาเนี่ยพอเริ่มน้ำเริ่มเปลี่ยนสีเนี่ย
โดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตเจ็ดกำแพงเพชร
โซดามันจะแรง
ปรากฏว่า แหล่งกำเนิดน้ำแร่ที่สุโขทัยค่ะ มีปริมาณไบคาร์บอเนตและแคลเซียมนะคะ ที่นับว่าเป็นประโยชน์ต่อร่างกายสูง ใกล้เคียงกับน้ำแร่ที่มีแหล่งกำเนิดในประเทศฝรั่งเศสเลยทีเดียวค่ะ แต่ที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะ สำคัญจริงๆคือมันต้องกรองก่อนนะคะ
เข้ามาเนี่ยพอเริ่มน้ำเริ่มเปลี่ยนสีเนี่ย
ก่อนที่จะนำไปดื่มบริโภคได้
โซดามันจะแรง
เนื่องจากว่าในน้ำบาดาลโซดาแหล่งนี้ค่ะ มันมีความเป็นกรดอ่อนๆ
คุณตรงมีไหม
แล้วก็มีค่าแมงกานีสที่เกินค่ามาตรฐาน ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะนำไปดื่มเลยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอันตรายได้ ก็เลยต้องกรองแร่แมงกานีสออกซะก่อน เพื่อความปลอดภัยต่อร่างกายค่ะ สำหรับน้ำบาดาลโซดา น้ำแร่ธรรมชาติชนิดมีฟองจากจังหวัดสุโขทัยนะ นับว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติอย่างแท้จริงค่ะ น้ำแร่นี้นะคะได้รับการกรองผ่านชั้นหินจำนวนมาก และได้รับการปกป้องจากสภาพแวดล้อมภายนอกให้ความสะอาดสดชื่นด้วย
เราจะเปิดวาล์วตัวนี้แล้วมาปิดวาล์วตัวนี้
ด้านพันโทคเนศรักวุ่นข้าราชการบำนาญนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของบ่อน้ำบาดาลโซดาสุโขทัยนี่นะคะ ก็เล่าถึงความรู้สึกนะคะว่า
มีรสโซดา
รู้สึกตื่น
ติดลิ้นอยู่เหมือนเดิมคุณภาพใกล้เคียงกับน้ำแร่จากประเทศฝรั่งเศส
ตื่นเต้นมากนะเขาตื่นเต้นจริงๆเลย แล้วก็ดีใจมากๆเลยกับผลวิเคราะห์ที่ออกมา ต่อจากนี้เนี่ยก็คงต้องมาพูดคุยกับชาวบ้านแล้วก็ผู้นำในชุมชน เพื่อหาช่องทางสร้างประโยชน์ร่วมกัน เช่นอาจจะทำเป็นน้ำแร่หยอดเหรียญแล้วก็ขายให้แก่ชาวบ้านแค่ลิตรละ หนึ่งถึงสอง บาท หรือผลิตน้ำบรรจุขวดส่งขายดีไหมนะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการหารือนะ โดยต้องผ่านขั้นตอนอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยคุณผู้ชม นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นขุมทรัพย์ธรรมชาติที่มีค่าอย่างมากเลยนะคะ น้ำบาดาลโซดา แห่งอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย คุณภาพน้ำดีเทียบเท่าน้ำแร่จากประเทศฝรั่งเศสค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ